ครับพามาชมการ เสียบข้างมะละกอนะครับ ตอนนี้กำลัง บากข้างนะครับ บากข้างให้เป็น แผลลงมานะครับ ก็ค่อนข้างจะลึกหน่อย แล้วก็ตัด ปลายปุ๊บ นะครับ เป็นรูปลิ่มนะครับ นะตรงข้างล่างสุดเป็นรูปลิ่มนะ นะ เนี่ย แล้วก็นำกิ่งพันธุ์ที่ คัดเลือกมาแล้วครับ อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์กระเทยนะครับ เป็นต้นกระเทย ข้อดีของการ เสียบข้างก็คือว่า เรามีรากพร้อมลำต้นพร้อมนะครับ แล้วก็ เอามาเลี้ยง ยอดมันให้โตนะครับ ก็จะล่นเวลาได้เยอะเลยนะครับ ก็คือว่ากิ่งโตปุ๊บก็ ดอกออกทันทีครับ นี่ครับ คือการปาดนะครับ ปาดให้ผ่านปุ๊บไปเลยเพื่อให้เป็นแผลตรงนะครับ แผลจะได้เป็นแนวตรงอ่า เนี่ยดูอีกข้างครับ ปุ๊บปุ๊บ ครับ คือเขาจะให้ข้างใดข้างหนึ่งครับ เสมอ ขอบเสมอกันนะครับ อันนี้คือเสมอข้างโน้น ข้างนี้ก็จะเหลือแผลไว้ แล้วก็จะมีลิ่มล็อกอยู่ตรง ปลาย กิ่งนะครับ ด้านล่าง ปุ๊บแล้วก็จะใช้เทปนะครับ เทปกาว คือพันตรงอ่าที่ขบกันนะครับ ตรงแผลที่ที่ที่ขบกันเนี่ย คือพันแน่นเลยครับ พันลักษณะพันตึงมือนะครับ สังเกตไหมครับ จะดึง นี่ครับ ก็จะพันพอพอขึ้นไปบนกิ่งนะครับ ก็จะหลวมหลวมหน่อย ครับ ก็จะพันเบาๆแล้ว แต่ก็จะพันเป็นรูปหมวกนะครับ คือให้น้ำไม่ย้อนเข้านะครับ ก็ตรงปลายก็พันแน่นอีกนะครับ เพื่อว่าล็อกน้ำไม่ให้เข้านะครับ อ่า นี่คือติดเลยครับ ครับ พบกับสาระดีๆได้อีกนะครับของเรา สวัสดีครับ